ความฝันและการตามหาความหมายของชีวิต คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่า ฉันเกิดมาทำไม บางครั้งเรามีฝัน แต่ฝันนั้นก็ถูกกลบด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือเสียงจากสังคมที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ความจริงคือ ความฝันไม่ใช่สิ่งเพ้อฝัน มันคือเข็มทิศที่จะพาเราไปค้นพบความหมายแท้จริงของชีวิต วิกเตอร์ แฟรงเกิล นักจิตวิทยาและนักปรัชญาผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซี กล่าวว่า สิ่งที่มนุษย์ต้องการไม่ใช่การมีชีวิตที่ง่ายดาย แต่คือการมีชีวิตที่มีความหมาย เขาสอนว่าต่อให้เราถูกพรากทุกอย่างไปจากชีวิต แต่ตราบใดที่เรายังมีเหตุผลให้ก้าวต่อ เราจะไม่สูญเสียความหวัง ในทางพุทธศาสนา มีหลักสัมมาทิฏฐิ หรือการเห็นชอบ ซึ่งก็คือการรู้ว่าเป้าหมายและความหมายของชีวิตเราคืออะไร และใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมัน การตามหาความหมายของชีวิต อาจไม่ใช่การเดินทางไปไกล แต่คือการเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจตัวเอง และกล้าที่จะเดินไปตามเส้นทางนั้น ถามตัวเองว่าอะไรทำให้เราตื่นเช้ามาด้วยความตื่นเต้น บางทีคำตอบไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่อาจเป็นการได้ทำสิ่งเล็กๆที่เรารัก อย่างการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เขียนความฝันออกมาอย่างชัดเจน ความฝันที่อยู่ในหัวคือเพียงจินตนาการ แต่เมื่อเขียนลงกระดาษ มันกลายเป็นเป้าหมายที่เราจับต้องได้ แตกฝันใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ถ้าเราฝันอยากเขียนหนังสือสักเล่ม อาจเริ่มจากการเขียนเพียงวันละหน้า อย่ารอให้พร้อมทั้งหมด เพราะความพร้อมจะมาพร้อมกับการเริ่มต้น มองอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ทุกครั้งที่เราล้มเหลว อย่ามองว่าฝันนั้นไกลเกินเอื้อม แต่มองว่า นี่คือการทดสอบว่าเราต้องการมันมากพอหรือไม่ ทำให้ความฝันเชื่อมโยงกับผู้อื่น ความหมายของชีวิตมักยิ่งใหญ่ขึ้น เมื่อฝันของเราไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อสร้างประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ให้กับคนรอบตัวและโลกใบนี้ อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่ารอจนกว่าจะถึงวันสำเร็จแล้วค่อยมีความสุข ให้ทุกก้าวเล็กๆที่ก้าวไป เป็นความหมายในตัวมันเอง ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราไม่มีความฝัน ชีวิตก็เหมือนเรือที่ล่องไปในทะเลโดยไร้เข็มทิศ อาจจะลอยไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าปลายทางคือที่ใด แต่เมื่อเรามีฝัน เราก็มีเหตุผลให้ตื่นขึ้นทุกเช้า และทุกก้าวเล็กๆที่เราเดินไป ก็จะนำเราใกล้ขึ้นสู่ความหมายที่เราตามหา ความฝันไม่ได้เป็นของคนที่เก่งที่สุด หรือมีพร้อมที่สุด แต่เป็นของคนที่ไม่ยอมปล่อยให้มันดับลง แม้ในวันที่ล้มเหลวที่สุด จำไว้นะคะ ชีวิตไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามี แต่จากสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นด้วยหัวใจ และถ้าวันนี้คุณยังหาความหมายไม่เจอ ก็ไม่เป็นไร เพราะการค้นหาเองก็คือส่วนหนึ่งของความหมายเช่นกัน ถ้าคุณชอบการเดินทางค้นหาความหมายชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพลย์ลิสต์แสงสว่างในใจ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไป ที่จะช่วยให้หัวใจคุณแข็งแรง อบอุ่น และเปี่ยมพลังค่ะ